ค่ะพี่ๆน้องๆนะนะทุกท่านคะวันนี้จะพามาดักบั้งลันนะคะ หมายสถานที่ นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไป ดักบังลันกันเลยดีกว่านะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปใส่ให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าว่าจะหมานหรือเปล่า โอเคค่ะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้จะมากู้บังลันนะคะ อยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะ กระบอกแรกอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โหจะมีอะไรหรือเปล่าเอ่ย นี่ค่ะ กระบอกแรกเรา มา เรามาลุ้นกัน จะได้เรื่องได้ราวไหมเอ่ย อุ้ย ไม่มีอะไรค่ะ มาค่ะมาลุ้นกระบอกนี้กัน ไม่รู้ว่าเช้านี้จะหมานหรือเปล่านะคะ โอ้ย ขุ่นอีกแล้วค่ะ อู้ ขนาดน้ำขุ่นนะคะเนี่ย เดี๋ยวค่ะแป๊บนึงนะคะ เพราะน้ำมันขุ่นเลย ผู หนักค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวขอล้างน้ำขุ่นๆออกก่อนนะคะ นี่ค่ะดูข้างหน้าค่ะ น่า นะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นต่อกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อีกกระบอกนึงนะคะ มาลุ้นกันไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีค่ะ อุ๊ย นี่ค่ะ อีกกระบอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ วิ อันนี้ก็หนักพอควรนะคะ อู้แต่ยืดนะคะ ดู นี่ค่ะ หนักค่ะ แต่ยืดเลยอ่ะ <laughs> สงสัยจะไม่รอด หนักมากค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นต่อ เรียบร้อยค่ะ น่าจะตัวเบ้อเริ่ม นี่กระบอกสุดท้ายอยู่นี่ อุ๊ย อุ๊ย นี่ค่ะ มาลุ้นกันนะคะ กระบอกสุดท้ายจะหมานหรือเปล่า ดูนี่ค่ะ ไม่มีค่ะ ไปค่ะ ไปสรุปกันที่บ้านค่ะ ว่าได้สักเท่าไหร่ ไปค่ะ ค่ะ เรามาสรุปปลาไหลกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าจะได้เท่าไหร่ <laughs> ได้แค่สองกระบอกเองโอ้โห โอ้โห ตาย <laughs> นี่ไม่ใช่น้ำท่วมนะคะ มาค่ะ กระบอกต่อไป โอ้โห โอ้โห สองตัวค่ะ นี่ มันมาเลยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆนะชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเมียพรานบ้านนอกด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ จุ๊บ